วิเคราะห์กลยุทธ์ระดับหน้าที่ วิเคราะห์รายละเอียด โอกาสทางการตลาด กิจกรรมและแผนงานในอนาคต พัฒนาผลิตภัณฑ์ ทำกระดาษทำการตลาด ขยายการตลาด ประเมินคู่แข่งทางธุรกิจ การตอบโต้ทางธุรกิจ การวิเคราะห์การผลิต แผนการผลิต โครงกะโครงสร้างการผลิต กระบวนการผลิต เทคนิคการผลิต แปรรูปสินค้าสำเร็จรูปออกสู่ตลาด วิเคราะห์การบริหารจัดการ ผู้ผู้บริหาร ปูปุ่มหลัง ประสบการณ์วัดประสบการณ์จุดแข็งของบริษัท ความสามารถทีมผู้บริหาร นำพานำพาธุรกิจตามตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โครงสร้างขององค์กร การการบัญชีและเงิน การบัญชีและการเงิน ข้อมูลรายละเอียดทางการเงิน งบดุลกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด ข้อมูลด้านการเงินที่ผ่านมาอย่างอย่างน้อยสาม หนึ่งถึงสามปี ประมาณทางการเงิน อัตราผลตอบแทน ระยะเวลาคืนทุน การประเมินความเป็นไปได้ของโครงการ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉันได้ไหมคนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี